กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมานำเสนอเนาะ เฮ็ดเป็นขนมถ้วยหอมๆ เนาะพี่น้อง กินแซ่บๆ เนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เตรียมกะทิเองเนาะ เฮาได้บักพร้าวมาจากบ้านตั้งแต่สงกรานต์เนาะ เนื้อบักพร้าวก็หนาๆ มื้อนี้เนาะ ก็สิทำการขูดบักพร้าวเนาะ แบบโบร่ำโบราณเฮาแบบดั้งเดิมเนาะพี่น้อง ขูดมือนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ซื้อกะทิสดเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปซื้อเอา แต่ว่าก็มาเฮ็ดเอาเนาะ เตรียมเอา มีบักพร้าวสดอยู่เนาะพี่น้อง เฮาก็มาทำการขูดบักพร้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ เคยเห็นกันบ่เนาะแบบนี้เนาะ เด็กๆ น้อยๆ คุมื้อนี้ก็คือสิบ่เคยเห็นสักเท่าใดดอกเนาะ เพราะว่าอาจจะมีน้อยบ้านแล้วที่บ่ได้ใช้วิธีแบบนี้เนาะพี่น้อง วัตถุดิบหลักก็ตามที่ขึ้นให้เด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลาย มื้อนี้เฮ็ดจัก 10 ถ้วย 20 ถ้วยเนาะมื้อนี้น้องเนาะ ก็เลยเตรียมแบบน้อยๆ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ วัตถุดิบก็เอาตามที่เฮามีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดแบบแป้งเฮามีแบบใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำตาลโตนดก็ได้ หรือน้ำตาลทรายก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ กะทิสดเนาะพี่น้อง น้ำใบเตยเนาะ วัตถุดิบหลักเด้อ ตัวแป้งก็สิประมาณนี้ ถ้าแป้งสำหรับเฮ็ดหน้ากะทิก็สิเป็นแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย เกลือเนาะ กะทิ 400 กรัม ตามที่ขึ้นให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดตามสูตรหน่อยๆ นี่ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง รับรองว่าแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดแล้วรสชาติออกมาดีดี แซ่บๆ พี่น้อง เฮ็ดก็บ่ยาก ขั้นตอนก็บ่หลาย ขั้นตอนบ่ยุ่งยากเด้อพี่น้อง เป็นขนมที่เฮ็ดง่ายอีหลีพี่น้อง อันนี้เว้าให้ฟังแล้วก็ว่าลองเฮ็ดเบิ่ง ก็อยากให้พี่น้องได้ลองมาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ตามนี่ล่ะ แป้งก็แป้งที่เฮาซื้อตามนี้เลยที่ขึ้นให้พี่น้อง รสชาติของเพิ่นออกมาแหละสิหอมใบเตยพี่น้อง กลิ่นหอมๆ และเนื้อแป้งข้างบนที่เอามาเป็นหน้ากะทิก็สิบ่แข็งเนาะพี่น้อง สินุ่มๆ และหอมๆ เนาะ มันสิหอมกะทิ ได้รสชาติออกเค็มนิดนึงเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาก็ทำการคั้นกะทิสดเองเนาะพี่น้อง นี่ทำการคั้นมือเฮานี่แหละพี่น้อง ใส่ถุงมือแหน่จักหน่อย เพิ่นก็สิว่า โอ้ย มือจักไปจับอิหยังมา แต่ก็ล้างอยู่ดอกพี่น้อง ก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันจั่งใดก็เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าเฮ็ดง่ายๆ บ่เฮ็ดบ่ยาก ขั้นตอนก็บ่ซับซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิคั้นกะทิเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิทำการมาเตรียมขั้นตอนต่อไปเนาะ ก็สิมามีการเตรียมน้ำใบเตยเฮาไว้อีกพี่น้อง จัก 200 กรัมพี่น้อง นี่น้ำใบเตยเฮาก็ ใบเตยก็ปลูกเองอยู่หน้าบ้านแหละพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่ข้นปานใด ก็บ่เขียวปานใด แต่ว่านึ่งออกมาแล้วก็สีเพิ่นสดอยู่เด้ล่ะเนาะ กลิ่นเพิ่นหอมๆ ดอกใบเตยเพิ่นก็ได้ ปั่นแล้วก็เฮาเอามาปั่นเอา ถ้าเฮาไปคั้นไปบด เฮาก็สิลำบากแหน่จักหน่อย อันนี้ก็ทำการเอามาปั่นเนาะ ใส่กับน้ำมะพร้าวที่เฮาทุบออกมาเมื่อกี้นี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาปั่นใส่เฮ็ดเป็นน้ำเนาะพี่น้อง เอามาคั้นให้มันได้สัก 200 กรัมเด้อพี่น้อง เฮาเอามาไว้ผสมแป้งเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาทำการปั่นให้เรียบร้อย ก็กรองเอาส่วนใสเด้อพี่น้อง แล้วก็เก็บพักไว้ แล้วก็มาสู่ขั้นตอนต่อไป เฮาก็มาค่อยเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะ อันนี้เนาะ เฮาสิมาผสมตัวแป้ง อันนี้ของวัตถุดิบที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ได้ประมาณนี้ หน้าตาแป้งเฮาก็สิผสมไว้เนาะ มีแป้ง มีน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิรอขั้นตอนต่อมาก็คือสิมาผสมส่วนที่เป็นแป้งที่สำหรับที่เอามานึ่งตัวขนมเนาะพี่น้อง ตัวแป้งที่เรามาเตรียมไว้ อันที่เว้าตั้งแต่แรก เราก็คนให้เข้ากันก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้มีน้ำตาลทราย มีแป้งเนาะพี่น้องเนาะ เราก็คนๆให้เพิ่นผสมกันก่อน แล้วเราก็ค่อยมาเติมน้ำเป็นน้ำกะ ไอ้ใบเตยเราเนาะพี่น้อง ปั่นที่เอามาใส่เนี่ย เราก็มาผสมลงไปพี่น้อง ผสมแล้วก็คนให้เข้ากันเด้อพี่น้อง ถ้าเพื่อความให้ว่าให้มั่นใจก็คือเอาไปกรองอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง แป้งเราสิบ่เป็นโต สิบ่จับกันเป็นก้อน จั่งสิละเอียด แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเติมลงไปเรื่อยๆ คนๆๆๆเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กะทิลงไปตามลงไปตามที่สูตรที่ให้ไว้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ให้เห็นตอนที่ไปกรองเนาะ อันนี้น้องเอาไปกรองอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง ก่อนเอาไปเทนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วมาก็เฮ็ดคนผสมให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ตีให้เข้ากันเด้อ อย่าว่าบ่ให้มันเข้ากัน มันสิมีน้ำตาลลอยอยู่ ถ้าผู้ใดนะใช้น้ำตาลโตนดก็สิละลายง่ายอยู่พี่น้อง แต่น้องใช้เป็นน้ำตาลธรรมดาเฮาเนี่ย น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงเฮาแหละพี่น้อง น้องใช้ก็ได้ เอาตามที่เฮามีเนาะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำกะทิที่ผสมลงไปนี่ค่ะ พี่น้องเติมลงไปเด้อตามสูตรหั้นล่ะ ถ้าลองปรับเบิ่ง ถ้าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดหลายก็เพิ่มเอา อันนี้เป็นส่วนที่สอง ส่วนที่เป็นน้ำแป้งเนาะพี่น้องเนาะ ที่เป็นน้ำกะทิที่ราดหน้าที่เป็นขาวๆนะพี่น้อง ที่เป็นขนมถ้วยที่เฮาเห็นกันล่ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็มาผสมกันอีกไว้ แบ่งไว้เด้อคือพี่น้องเด้อ เฮาเอาไปแบ่งไว้แล้วก็ค่อยเอาไปเติมใส่ตอนที่ว่าขนม โตขนมเฮามันสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาค่อยเอามาเทราดลงไปเนาะ ถ้าบ่สุกอย่าไปเทลงไปพี่น้อง โตแป้งมันสิผสมกันเนาะ คือว่าแหละ อันนี้ก็ลองผิดลองถูกมาก็จั่งว่าเข้าขั้น แล้วก็ค่อยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาอุ่นถ้วยเฮาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ถ้วยตะไลบ่พอ น้องก็เลยเอาถ้วยพิมพ์อันขนมมาใส่เนาะพี่น้อง เอาตามที่เฮามีแหละ อาจจะเป็นพิมพ์อย่างอื่นก็ใส่ได้คือกันพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะ บ่มีผิดมีถูกเนาะพี่น้อง เฮ็ดขนมนมเนย เฮ็ดขอออกมาให้มันกินได้ เฮาก็ค่อยว่ากันเนาะ น้ำแป้งที่เฮาได้ เฮาสิกรองมันสิเป็นเนียนๆจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็ค่อยเอาไปเทใส่ ส่วนน้ำแป้ง อันส่วนที่เป็นน้ำกะทิก็สิเป็นสีใสๆจั่งซี้พี่น้อง นี่แยกกันเด้อ เป็นสีขาวขุ่นกับสีเขียวๆนี่พี่น้อง เฮาก็เอาไปทำการเทใส่กับพิมพ์ที่เฮาเตรียมไว้ล่ะ แต่ว่าอันนี้หม้อได้อุ่นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาค่อยมาเท แต่ระวังร้อนแหน่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าอันหม้อซึ่งเฮามันอุ่นไว้เรียบร้อยแล้ว มันสิร้อนจักหน่อย เฮาเทใส่กะประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ได้พี่น้อง อันนี้น้องก็สิเทหลายมาจักหน่อย ก็เทประมาณว่าบ่ต้องเต็มถ้วยเด้อ เฮารอแป้งที่ส่วนที่เป็นน้ำกะทิใส่ลงไปนำพี่น้อง อันนี้ก็หยอดใส่ให้เต็มทุกอัน แล้วก็ปิดฝาไว้ นึ่งสักประมาณ 5 ถึง 8 นาทีพี่น้อง ก็ค่อยเช็คเบิ่งว่ามันโอเคยัง ถ้าแป้งเฮาเริ่มสุก มันสิเป็นสีเขียวเข้มขึ้นมา เฮาก็สิเห็นเป็นตัวแป้ง เริ่มเป็นว่าบ่เป็นน้ำแล้วพี่น้อง เฮาก็ค่อยไปเติมตัวที่เป็นน้ำกะทิลงไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ค่อยสังเกตเบิ่งนะพี่น้อง อย่าให้น้ำตรงฝาหม้อหยดลงไปใส่เด้อล่ะ มันก็สิเฮ็ดให้น้ำมันเกิดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เฮาก็ค่อยเบิ่งๆไปแหละพี่น้อง เฮ็ดก็ลองผิดลองถูกไปเบิ่งหั้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็มาแบ่งสูตรปันกันเบิ่งเนาะพี่น้อง แชร์กันเบิ่งเนาะ อันนี้เสร็จเรียบร้อย หน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้พี่น้อง เฮาค่อยไปเติมตัวแป้งที่เป็นน้ำกะทิเด้อพี่น้องลงไปบัดเทื่อนี้ หน้าตาเพิ่นจะได้จั่งซี้ รอบต่อมาก็สิมาใส่เป็นตัวแป้งน้ำกะทิเฮาเนาะพี่น้อง ก็นึ่งต่อไปอีกสักประมาณ 5 ถึง 10 นาทีคือกันล่ะพี่น้อง รอจนแป้งสุกเฮาค่อยยกลง ก็มาชิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใด ถูกปากบ่ อันถ้าบ่ถูกปากเราก็ค่อยปรับสูตรเพิ่มสูตรเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ลองเฮ็ดไปนี่ล่ะ คือเฮ็ดกินสองสามเทื่อแล้วก็ลองเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะ เผื่อเพิ่นอยากเฮ็ดนำเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ ก็เลยมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำเนาะ แต่ว่าอย่าเฮ็ดว่าเฮ็ดยุ่งยากเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ได้ เฮาก็บ่ได้แบบว่าเฮ็ด บ่ได้มาสอนว่ามันขั้นตอนมันยุ่งยากหยังหลาย เราต้องไปหานั่นหานี่ เอาตามที่เฮามีหรือเฮาพร้อม เฮาค่อยมาเฮ็ดกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด หน้าตาของแป้งเฮาที่เฮ็ดเรียบร้อยมันสุกแล้วมันสิเป็นตากินบ่ มันแข็งบ่ เฮาก็ค่อยปรับๆ กันไปเด้อพี่น้อง อันนี้น้องก็เทใส่เบิดเรียบร้อยแล้ว ก็เอาไปนึ่งกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่หน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้ เฮาก็นึ่งต่อไปอีก 5 ถึง 10 นาทีเด้อพี่น้อง ให้แป้งเฮาสุกเด้อพี่น้องเนาะ อันเนี้ยเพิ่นได้ออกมาละ เฮ็ดคือกันบ่ จั่งใดก็เม้นกันมาเด้อพี่น้อง อันนี้น้องก็สินึ่งต่อไปอีกสักประมาณ 10 นาที แล้วค่อยมาเช็คเบิ่งว่าแป้งข้างบนเฮามันสุกดีหรือยัง อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วน้อง ที่มันเหลือเนาะ อันนี้ตัวแป้งตัวที่ว่าหน้ากะทิบ่พอ น้องก็เลยเอามานึ่งใส่ให้มันเบิดแป้ง เฮาเสียดายเนาะ หน้าตาเพิ่นสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง กะทิมันสิออกแตกๆ มันเนาะพี่น้อง เป็นหน้าแตกๆ จักหน่อยจั่งซี้ แซ่บเด้อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ สูตรนี้เฮ็ดง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็มากดไลค์กดแชร์ ก็ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ได้ น้องก็เอาสูตรมาแบ่งมาแบ่งมาปันกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า